สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ ที่ติดตามชมทางช่องโต๋ เกษตร ชาแนลนะครับ วันนี้ก็พบกันอีกแล้วนะครับ หลายๆคนที่เลี้ยงไก่ไข่นะครับ ช่วงหน้าฝนแบบนี้ก็มักจะเจอปัญหาเรื่องของไก่เป็นหวัดนะครับ ไก่คอดังเป็นหวัดหน้าบวมต่างๆ ใช่ไหมครับคุณผู้ชม ของการเปลี่ยนผ่านฤดูกาล อันนี้ก็เกี่ยวเหมือนกันนะครับคุณผู้ชม อากาศเปลี่ยนฤดูกาลเปลี่ยนนะครับ สภาพอากาศเนี่ยก็มีผลเรื่องของการเจริญเติบโตการเป็นหวัดการป่วยของไก่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าไก่นะครับจะต้องได้รับการทำวัคซีนเนี่ยตามช่วงอายุนะครับ แน่นมากๆนะครับคุณผู้ชม แน่นขนาดไหนนะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าเป็นฟาร์มขนาดใหญ่เนี่ยจะต้องมีการทำวัคซีนเนี่ยทุกตัวครบเลย แล้วก็จะไม่เน้นเรื่องของยานะครับ ยาเนี่ยจะต้องเอาไว้ที่หลังเลยนะครับ บางที่เนี่ยก็จะไม่มียาอยู่ในสต็อกของฟาร์มเลยนะครับ ก็คือจะเน้นทำวัคซีนเนี่ยเป็นหลักเลย เพราะว่าวัคซีนเนี่ยมีส่วนนะครับในการช่วยป้องกันโรคเนี่ยได้ดีมากๆเลย เหมือนกับคนเราเหมือนกันนะครับ ก็คือจะต้องทำวัคซีนมาตั้งแต่เด็กเลยตามช่วงอายุของการเจริญเติบโตนะครับ อันนี้ก็สำคัญมากๆจะมาดูไก่นะครับ ที่เราจำหน่ายตอนนี้นะครับ ก็จะอายุ สิบหก สัปดาห์นะครับคุณผู้ชม สิบหก สัปดาห์นี้นะครับ ตอนนี้ถือว่าเป็นเกณฑ์มาตรฐานเลย เกณฑ์มาตรฐานคือในช่วงระยะเวลา หก เดือนที่ผ่านมานี่นะครับ สิบหก สัปดาห์เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นช่วงอายุที่เราจำหน่าย แล้วก็คือมันจะไม่เกิน สิบหก ครับ เพราะว่า สิบหก มันก็จะหมดแล้วนะ มันก็ไม่พอครับผม เพราะนั้นคือ สิบหก สัปดาห์เนี่ยเป็นเกณฑ์มาตรฐานที่เราจำหน่ายนะครับ แล้วก็เลี้ยงปรับสภาพประมาณ สี่ถึงห้า สัปดาห์ก็จะเริ่มไข่นะครับ สี่ถึงห้า สัปดาห์จะเริ่มไข่ คุณผู้ชมก็จะต้องไปเตรียมอุปกรณ์นะ ไปเตรียมโรงเรือน ไปเตรียมเล้า ไปเตรียมเรื่องพื้นนะครับ ไปเตรียมรังไข่อะไรให้เรียบร้อยนะครับ จัดการฟาร์มของเรานะครับ ใครอยากจะเริ่มเลี้ยงที่ สิบ ตัว ยี่สิบ ตัว สามสิบ ตัว ห้าสิบ ตัวได้หมดเลยนะครับ สนใจก็ติดต่อนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ ใต้คลิปนะครับ ทางด้านล่างได้เลยนะครับ หรือว่าบางบางคลิปก็จะอยู่ด้านบนนะครับ คุณผู้ชมก็สังเกตดูนะครับ หรืออาจจะพูดคุยโดยตรงนะครับกับผมนะครับ ก็โทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก ครับ เก้า สาม หนึ่ง ครับ แล้วก็ ห้า ห้า สอง ศูนย์ ครับ คุณผู้ชม เดี๋ยวครั้งหน้าเรามีเรื่องราวอะไรมาฝากคุณผู้ชมอีก ก็อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะครับ